เนี่ย ดูวิธีการทำงานของเขานะ ของ NRS เห็นไหมรถคันหนึ่งมึงทำที1 2 3 4 5 6 7 8 คนน่ะ
8 คน
เย็ดเท่รถคันหนึ่งทำกัน8คนมันจะไม่เร็วได้ไง
จะได้ไวๆ
ใช่เปล่า
ใช่
ของจริงเนี่ยเป็นไง กูนึกว่าอยู่ฟอร์มูล่าวันทีมบล็อกลมคือจะรอบล็อกลมแบบกะกดอย่างเดียวแล้วปื๊ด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 เลยอ่ะ
เออกะยิงเลยอะ
กะยิงอะทีมบล็อกลมอ่ะ อันนี้เขาทำอะไรบ้างอะเนาะ น้องๆเขา
อันนี้เปลี่ยนลูกหมากครับ
เปลี่ยนลูกมา
ใช่ลูกหมาก
มึงเปลี่ยน8คน
เปลี่ยนสองครับที่เหลือดู
ให้กำลังใจ นี่ก็เปลี่ยนลูกหมากร้านนี้เปลี่ยน8คน
ชุดใหญ่พี่
โอ้ชุดใหญ่เขาไปหาคนงานจากไหนมานะทีมงานเนาะ
ชุดใหญ่
เออ
ดีๆงั้นเลยดูดิแต่ละคนเก่งๆงั้นนี่เริ่มมาจากฝึกงานเลยป่ะน้องๆ
ครับผมเป็นมืออาชีพ
จนเป็นมืออาชีพเลยจากฝึกงาน
ใช่ครับ
แล้วก็มีออกไปเปิดเองแข่งกับเราก็เยอะแยะเลยนะ
เยอะแยะพี่
<laughs> เออบางคนเลี้ยงดีแล้วบางคน เออเห็นนะนี่ก็เปลี่ยนลูกหมากอันนี้เปลี่ยนยกชุดเลยนะครับ
ใช่ครับชุดใหญ่เลยอันนี้บนล่างแล้วก็โชคนะครับ
แล้วเราเอากลับเข้าไปเหมือนเดิมปะ ครบไหมหรือน็อตมีเหลือมั้งไหม
เหมือนเดิมพี่เหมือนเดิม
เหลือไหม
นี่เหลือไม่
มีจริงไหมเนี่ยเอาจริง
อันเก่าอันเก่า
อ๋อ เออกูก็งงสงสัยเออมันมีเหลือมีอะไรบ้างไหมเออเขาท่าไว้เดี๋ยวนะนี่แหละก็เรียกให้อาชีพสำหรับคนเอามาฝึกตั้งแต่ยังไม่แบบ
เหลืออันเก่า
ไม่เป็นอะไรแล้วถึงทุกวันนี้ อาชีพถามว่าวันหนึ่งถ้าเขาจะต้องไปโตไม่มีใครเขาว่าหรอกเขาอาจจะไปเปิดตามบ้านของเขาอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่คนมันแล้วแต่นะฮะเพราะว่าเรามีอาชีพมีอะไรเรียบร้อยแล้วอ่ะสวัสดีเพื่อนบ้านครับสวัสดีเป็นทางการครับผมเอกโสทัศน์ครับเป็นประจำอยู่แล้วตอนเที่ยงวันนี้ฮะไม่ได้มาทำอะไรเกี่ยวกับช่วงล่างหรอกแต่มันจะมาทำเกี่ยวกับในห้องเครื่อง
ใช่
นั่นก็คือ กรองนั่นเองและอย่างช่วงนี้เนี่ยใกล้เทศกาลแล้วธรรมดาถ้าใกล้เทศกาลต้องเตรียมรถให้พร้อมต้อง set up ให้พร้อมเพราะว่าต้องเดินทางต่างจังหวัดแล้วผมเชื่อได้ว่าตอนนี้โควิดไม่มีละสบายเดินทางกันชิวๆแล้วล็อกอะไม่ต้องกลัว นะครับแล้วก็หวังไว้เหลือเกินว่าสงกรานต์ปีนี้คงจะได้เล่นน้ำกับเขาบ้างอะนะฮะเพราะว่าไม่ได้เล่นมาหลายปีแล้วรู้สึกตัวมันแห้งๆไงไม่รู้เอาล่ะวันนี้นะว่าไง
เอ๊ะ มีคนบอกอยากเห็นเลนจีแล้วครับ
วันนี้มึงได้เห็นแน่นอน รอดูมีไลฟ์2รอบวันนี้ไลฟ์รอบที่2จะไปไลฟ์รับรถลิ้นจี่ด้วย
นั่นแน
ไปซัดตึงหน่อยไอ้สัตว์เปลี่ยนเครื่องแล้วเป็นยังไง
่
เออมันเฟี้ยวไหมแล้วทำอะไรลงไปบ้างใครแม่งมีส่วนร่วมในนี้บ้างแล้วเดี๋ยวค่อยดูนะติดตามคลิปนะเดี๋ยวต้องมานี่อีก บอกก่อนว่ามาทำอะไรรู้ไหม
เฮ้ย
ช่วงล่างแบบสปริงเว้ย
เออ
บอกก่อนแม่ธรรมดาที่ไหนหรอนี่วันนี้ผมอยู่ที่ร้าน NRS สาขาอะไรวันนี้
สาขานะสาขาอะไรพี่
อะไร
แยกแม่เตยมาบเตย
แยกมาบเตยสาขา 2จริงๆจะมีหลายสาขา
ปลวกแดง
4-5 สาขาตอนนี้ สาขา3ใหม่ล่าสุดก็อยู่ที่ในระยองนี่แหละ
ได้
ทำไมไม่ทำสาขาที่ใหญ่ๆอยู่ที่เดียวไปเลยวะ
นั่นน่ะเลย
เออโอ้โหนี่ไงเรื่องตั้งศูนย์ครบ
ใหญ่โต
นะครับผมจะเป็นอีกที่หนึ่งที่ลิ้นจี่จะต้องมาจัดเฮ้ย ล้อสีทองมันโดนจริงๆมันช่างจ้าซะเหลือเกิน SRR เนี่ยเข้าไหมมึงว่า
นะ เออ
เฮ้ยมันก็เหมือนกับที่เรามีอยู่แล้วนี่ ใช่ไหม
ใช่
อย่างนั้นก็เป็นของเราสไตล์แบบอาจีวันใช่ไหม
เออใช่พี่
เดี๋ยวดูก่อนนี้ว่าทางนี้มีอะไรบ้างเผื่อให้แบบ เสียบๆพวกๆเข้าไปเอ้ยโอ้โหแต่ลายนี้ก็ได้นะเนี่ย
8 นิ้วอ่ะ
billet ยุคเก่า <laughs> billet ยุคเก่า นี่ เฮ้ยไม่คิดไม่ฝันเลยว่ามันจะมีอยู่ที่นี่ เฮ้ยน่าเอาเหมือนกันนะ
เท่ว่ะ
เนี่ย ลายนี้เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะสาบสูญแล้วจะกลายเป็นแบบนี้แทนละเหมือน N5 เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม นี่ อยากได้มากมันยุค90นี่เห็นไหมขอบน้ำเงิน เขาท่าเขาท่า คืออย่างงี้วันนี้มารับลิ้นจี่ก็เลยต้องแวะมาที่นี่หน่อยนะครับจะเป็นใครไปไม่ได้นั่นคือพี่น้องเจ้าเก่าของผมนี่เองพี่น้องสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
โอ้เป็นไงผมเดินมาเร็วอะเฮ้ยผมประทับใจทีมงานพี่น้องมากนะ
<laughs> เป็นไงบ้างครับ
รถเปลี่ยนลูกหมากคันหนึ่งผมเปลี่ยนกัน8 คน พี่ใช้คนคุ้มจริงๆพี่
<laughs>
มันช่วยกันแบกลูกหมากไว้พี่เมื่อกี้
ครับเพื่อความรวดเร็ว
<laughs> รวดเร็วเฮ้ยผมชอบมากโอ้โหดี
<laughs> ครับ
นะนี่คือเราอยู่ที่ร้านสาขาสอง
สาขาสองครับพี่ใช่ใช่ใช่
สาขาสอง เมื่อคราวที่แล้วที่ไปไลฟ์เป็นไงบ้างครับสำหรับระบบช่วงล่างสปริงเปิดตัวใหม่ๆ
โอ้พี่ ผลตอบรับแบบดีมากแบบโอ้แบบกรี๊ดเลยพี่แบบว้าวอ่ะ
กรี๊ดการ์ดเลย เพราะฉะนั้นพวกมึงติดตามดูให้ดีนะครับท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวผมจะเอาลิ้นจี่เนี่ยไอตัวที่แบบทำยากๆเนี่ย
เดี๋ยวจะจัดให้
มาให้พี่น้องจัดหน่อยลบคำครหาหน่อยเขาบอกว่ามันย้ายแหนบไม่ได้มันย้ายหูแหนบไม่ได้
ครับผม <laughs>
แล้วใส่เป็นโช้คสปริงได้หรือเปล่าคอยติดตามเลย
เดี๋ยวติดตามเลยครับ
เราเป็นคลิปเราเล่นกันเป็นคลิปบ้าง
ครับผม
นะฮะมันจะได้แบบได้ดูรวดเร็วไม่งั้นมันดูการติดตั้งนาน
ใช่ ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม คืออย่างนี้ร้านนี้สาขาสองจะอยู่ตรงไหนฮะพี่
อยู่ที่อำเภอปลวกแดงครับแยกมาบเตยนะหาไม่ยากครับเจอไฟแดงถามหาแยกมาบเตยพอละนะฮะ
อยู่ตรงไฟแดงเลยใกล้ๆ
ใช่ก็สัก200 เมตรถึง
บอกเพื่อนๆทางบ้านก่อนสาขาแรกยังรับรถอยู่ไหม
สาขาแรกอ่ะตอนนี้เป็นจุดกระจายสินค้าให้กับสาขาเป็นศูนย์บริการกระจายสินค้านะเกี่ยวกับช่วงล่างกระจายไปทั้งหมด6สาขาแล้วก็
เป็นศูนย์ละ
ให้กับตัวแทนต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับ
ก็จะมาที่สาขาสองแทน
ก็จะมาที่สาขาสอง
แล้วก็สาขาสาม
แล้วก็ไป3สะพาน4บ่อวิน
อ่ะฮะแล้วก็สี่ปทุม
แล้วก็ไปที่ 4 ปทุม5ก็ชลบุรีครับแล้วก็
อ๋อมีห้าเลยเหรอ
มี5ชลบุรีฮะ
อุ้ยทำไมเราไม่รู้จักสาขาที่ห้าเลยวะ
เดี๋ยววันหน้าพาไปพี่
ได้เลยครับยินดีฮะ
<laughs> แล้วก็สาขาที่6ล่าสุดก็ที่อำเภอเมืองระยอง
เอาหกเลยเหรอเนี่ย
ใช่
ตรงไหนนักหนาวะ
เออ
ผมถามหน่อยพี่เอาเวลาไหนไปมันยังไงมันทันเอางี้ไอ้ตรงนี้ยังพอเข้าใจได้ชลบุรีระยองแต่ไอ้ที่เข้าใจยากคือระยองปทุม
อือฮึ อือฮึ ระบบพี่ระบบช่วยได้เยอะแล้วก็ระบบบวกกับลูกน้องที่มีความตั้งใจพี่นะก็สองอย่างมาคู่กันก็ทำให้สาขามันกระจายได้เยอะขึ้นนะครับ ใช่
อย่างนี้สาขาบางท่านยังไม่รู้สาขาสอง
ครับผม ครับ
ณตรงนี้นอกเหนือจากน้ำมันดีๆแบบนี้
นี่ใช่ใช่ขาดไม่ได้นะ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ เลยลูกพี่กูเลยลูกพี่กูไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ครับผม
นอกเหนือจากกรองดีๆแบบนี้และน้ำมันดีๆแบบนี้
คู่กันพี่สุดมากตอนนี้ ใช้คู่กันใช้คู่กัน
ของจริง เห็นไหมเฮ้ยดูหน่อยดิทำไมป้ายมันอะไรเงี้ยเฮ้ย
<laughs>
โอ้ยคืออย่างนี้ที่เราแวะมาเยี่ยมเยียนวันนี้ก็ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่ามันใกล้เทศกาลละเพราะฉะนั้นเนี่ยเทศกาลเนี่ยมันจะต้องเตรียมรถให้พร้อมและอะไรล่ะเตรียมรถพร้อมเซ็ตช่วงล่างล้อยาง
ใช่พี่ใช่ อืม ใช่ ใช่
ที่ขาดไม่ได้คือกรอง
ใช่กองอากาศ
อยากได้กรองเปลือยซิ่งๆแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ใช่เลยพี่
มันครบกระบวนการอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งที่นี่ทำหมด
ทำหมดครับพี่
ขายดีไหมร้อยเนี่ยโอ้ยลงร้อยเยอะแยะเลย
แจ๋วเลยพี่ปีหน้าจะลงไปตู้แล้ว
ไปตู้นี่ขายเองแล้วใช่ไหม
จะขายเองแล้วพี่
ส่งเองไม่ส่ง
ครับผม
นะครับผมเอาล่ะขออนุญาตนะพี่น้องครับเพื่อนทางบ้านนะทำไมพี่น้องถึงต้องใช้แบรนด์ดาร์เทคด้วยอันนี้ผมสงสัยเพราะกรองเนี่ยอ้าวอย่างเนี่ยเราเห็นกันบ่อยละ
อือฮึ ครับพี่
มันมีหลากหลายยี่ห้อเหลือเกินในประเทศใบนี้
ใช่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 
แต่คราวนี้ทำไมพี่ถึงเลือกยี่ห้อนี้อ่ะผมถามมา
คือหนึ่งเนี่ยนะครับก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การไหลของอากาศเขาอ่ะมันค่อนข้างที่จะดีมากเลยพี่แล้วผมก็เป็นกอง
อ่ะ ดี
เจ้าเดียวที่ผมขายด้วยนะเนี่ย
พี่น้องขายเจ้าเดียวด้วยนะ
เจ้าเดียวครับเพราะว่า
เจ้าเดียว
หนึ่งเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถบ้านรถซิ่งเบนซินดีเซลเนี่ยต่างก็ต้องการอากาศที่ไหลดีเพราะว่าการเผาไหม้มันได้สมบูรณ์ถูกต้องไหมพี่
ครับ คืออย่างนี้บอกก่อนนะเมื่อทางบ้านนะมันไม่ได้มีผลเสียอะไรเลย
อืมผลดี
มันไม่ได้มีผลเสียกับรถยนต์เลยถามว่ามีผลดีไหมมีผลดี
ใช่
ที่สำคัญมันสามารถถอดล้างได้ด้วย
ใช่ซื้อครั้งเดียวจบ ซื้อครั้งเดียวจบเลยครับที่เหลือก็
นี่ มันล้างได้ด้วยแล้วที่สำคัญนะ ล้างเนี่ยมันไม่ได้ยาก
นะฮะ ใช่ไม่ได้ยากเลยใช่ล้างน้ำเปล่าก็ธรรมดานี่แหละครับ
มันล้างยังไงพี่น้องอันนี้ น้ำเปล่าเลย
ง่ายๆเลยนะฮะแต่ถ้า
ผมง่ายๆ
จะให้มัน สะอาดกว่าน้ำเปล่าก็จะเป็นพวกน้ำยา
ล้างจาน
เอออย่างนั้นนะพี่ง่ายๆเลยครับ
แปรงถูๆปุยๆถูๆหน่อย
สะอาดมาก
แล้วอีกอย่างราคาก็ไม่ได้แพง
ไม่แพงพี่
อยู่เท่าไหร่ครับพี่น้องอันนี้
190 บาท ราคา290
คืออย่างนี้เขาเท่ากันทั่วประเทศเลยนะเนี่ยผมชอบวิธีการทำงานของเขา
ใช่ใช่ต้องเท่ากัน ใช่ สุดยอดมาก
เลอาต้องเอาตามทางต้องเอาตามอย่างเพราะว่าราคาเนี่ยมันจะตรึงเท่ากันหมดเลย
<laughs> ใช่ใช่ อือฮึ
เพื่อที่อะไรเพื่อตัวแทนเขาก็ขายง่าย
ครับผม อืม
แล้วไม่ต้องโดนตัดราคากัน
ใช่ครับพี่ถูกต้อง
อย่างนี้ถือว่าใช้ได้แล้วทั่วประเทศก็คือราคาเท่าไหร่นะ 1,290
ใช่ใช่ใช่พี่แต่ว่าทุกรุ่น
ทุกรุ่น หัวเห็ดนี่ก็ใช่เหรอ
ใช่ด้วย
อ่ะ
สำหรับ
หนึ่ง
รถที่แบบว่าใส่เทอร์โบอะไรเงี้ยที่แบบต้องเปลี่ยนชุดกรองอะไรเงี้ยก็เป็นแบบหัวเห็ดอะไรเงี้ย
อ่ะฮะ ร้านพี่น้องทำอะไรบ้าง
โอ้พี่จะว่าไปก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ทำอะไรบ้างว่างอ่ะ ตอนแรกผมเข้าใจเป็นร้านช่วงล่าง
ว่างๆเหรอ หลักๆแล้วเกิดมาจากช่วงล่างเนี่ยแหละพี่อะไรซิ่งอะไรพวกเนี้ยยังไม่มียังไม่มี
ล้อก็ยังไม่มี อันนี้เพิ่งมาปีนี้เลย
เพิ่งมา2-3 ปีแล้วนะพี่จะว่าไปใช่ใช่ใช่
พอ2 ปีเหรอ เริ่มจากร้านช่วงล่างคือทำอะไรฮะ
ถ้าเท้าความไปนานๆก่อนอันเนี้ยเป็นพวกอะไหล่ซิ่งมากกว่าพี่
อ๋อ
ตกแต่งอะไหล่ซิ่งก็ทั่วไปเหมือนที่เขามีกันนะครับพวก
ครับ
อะไหล่ซิ่งค้ำนั่นค้ำนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอสักพักด้วยทุกอย่างนะมันก็จะต้องแบบเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็มามองในเรื่องของจัดทรงช่วงล่าง
ฮะ อ๋อไปจัดทรงมาแล้วตอนนี้
อะไรอย่างเงี้ย พอเรามีจัดทรงปุ๊บเนี่ยก็เริ่มมีโช้คเข้ามาเลยพี่ มีโช้คแล้ว
เป็นผู้ผลิตด้วย
<laughs> มีโช้คแล้วก็มี ล้อแม็กล้อยางคือสุดท้ายแล้วก็ต้อง
ให้ ครบวงจร
ใช่สุดท้ายแล้วต้องลงเครื่องตั้งศูนย์ อย่างเงี้ยพี่เอาให้มันจบกระบวนการเลยพี่ใช่ใช่
ใช่เครื่องศูนย์นี่ เป็นล้านนะ
เขาถามว่ามีรับล้อคัสซีไหมคะ
ว้าวเอ้าว้าว
โอ้ว้าวครับว้าวว้าวว้าว
โอ้ยังโอ้เทพเลยที่เนี่ย เดี๋ยวดูเดี๋ยวเอาอีจีมาให้ทำ
อ่า
เอาแบบลงไปเตี้ยแล้วไม่กระแทกไม่อะไรเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเอาให้ดูเป็นตัวอย่างเลย
ระบบคอยสปริงในช่วงนี้กำลังมาแรงมากนุ่มหนึบ
ไอโดยเฉพาะ
feel รถเก๋งเลย
โช้คตัวใหม่เนี่ย
ใช่
ซึ่งเป็นโช้คเนี่ยกระบะเนี่ยข้างหลังจะไม่มีสปริงแต่ของพี่น้องเนี่ย
ใช่ครับ ใช่
ทำเป็นแบบมีสปริงแล้วก็มีแหนบประคองไว้หน่อยหนึ่ง
อ่านิดนึงนิดนึง
ผมลองขับมาแล้วเหมือนไลฟ์ครั้งก่อนโคตรดีรถวิ่งอย่างกับรถเก๋ง
ครับใช่
นะเราก็อยากจะให้รถ
<laughs> งั้นจัดพี่ลิ้นจี่
ให้จีลองเห็นว่าจีทำยากมากจีเป็นรถเก่าผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า
ครับ
เขาเรียกว่าเรียกความมั่นใจให้กับรถทุกๆแบรนด์ทุกๆค่ายว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันมีอายุสักหน่อยหนึ่งมันสามารถที่จะใช้ของพี่น้องได้หรือเปล่า
ครับผม ครับก็ฝากติดตามมาเวลด้วย
ต้องจัดอยู่แล้ว
<laughs> นอกจากนะ
มาเวลไปดูภาคไหนฮะ
เออ
เห็นบอกติดตามมาเวลเดี๋ยวพวกแม่งไปดู
เดี๋ยว เป็นโชคพี่
นี่
<laughs> ชื่อเหมือนซุปเปอร์ฮีโร่มันรวมกัน
อันนี้ให้ดู
ใช่ใช่ใช่
นี่อันนี้ ติดตามนี่อันนี้นะไม่ใช่มึงไปดูแบบ พอพี่น้องบอกติดตามมาเวลแม่งกด
<laughs> เจอหนังเพียบเลยนะ
Netflix เลย จั่วก็ให้นะฮะ
ครับผม
นี่ร้านแต่งก็ยังคงอยู่ถูกไหม
ยังอยู่ครับ
ขอชมหน่อยชมหน่อยเดี๋ยวชมร้านแต่งหน่อยข้างในมีอะไรบ้าง
นี่ครับพี่
นะฮะข้างในมีอะไรบ้างว้านี่ยังมีอยู่ขออนุญาตเดินเข้าไปเลยได้ไหมพี่
ครับเลยพี่ครับเลยครับ
ปกติผมต้องคลานเข้าไป เห็นไหม
ก็
เฮ้ยเปลี่ยนคลัตช์ด้วยเหรอ
ยัง มีสิครับ
โอ
ต้องมีฮะ <laughs> มีหมดครับมีหมด
้เฮ้ยมีหมดเลย อะไรที่อยู่แบบดังๆที่นี่มีหมด
ใช่ใช่
ทุกยี่ห้อเลยของกันล่องกันเล่งมีหมดดูดิ
มีครับ
นี่สารพัดสารเพโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยฮะนี่ฮะคือร้านของพี่น้องนั่นเองแล้วก็พอมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพวก
พวกอินเตอร์
อินเตอร์อ๋อ นี่ไง
ก็มีหมดนะครับ
นี่ไงชุดอินเตอร์เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมครับมีหมดฮะ แล้วนี่ท่ออะไรพี่อันนี้ท่ออะไรอยากรู้จังเลยเห็นแวบๆนี่
นะฮะ อ๋อ เมื่อก่อนเป็น item ที่แบบฮิตมากช่วงรุ่นหนึ่งนะพี่เป็นแบบว่า
อะไรเหรอพี่
ดักอากาศ
ดักจากไหนอ่ะ
แบบเจาะกันชนอะไรเงี้ยพี่แบบเจาะกันชนแล้ว
เอาเหรอ
ไป
รถเก่งอะไร
โอ
เจาะหน้ากองอะไรเงี้ย้โอ้เมื่อก่อนฮิตมากพี่ขายทุกวัน
มาแล้ว
เดี๋ยวนี้เขายังใส่กันอยู่ไหมอันนี้ผมไม่เคยเห็น
อ่ะ เดี๋ยวนี้ฝนเยอะพี่ถ้าน้ำมันเข้าปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเครื่องน็อก
และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมีที่นี่เลยนี่อันนี้ฮิตจริง
นี่
ผมยังใช้เลยนี่
มันใช้ได้มันใช้ได้
นั่นแหละ
ก็มี
เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่ผ้ายางปูหลังกระบะ
พยายามปูพื้นหลังกระบะใช่ครับ
ใช้ยี่ห้อเดียวกับเราปะวะ ไม่รู้เหมือนกันปะ
ใช่ยี่ห้อเดียวหมดเลย
จริงๆ
ตอนแรก
ครับ
แจ๋วเลยโอ้ก็ยังคงเป็นอะไรแต่งอยู่
ก็มีบ้างพี่
แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้กำลังมาแรงนั่นคือโช้คมาเวลนั่นเอง อันนี้ของจริงอันนี้อะไรอะพี่
ใช่ครับ อ่าเป็นคอยเชฟพี่
อ๋อแล้วพวกเชฟพวกอะไรยังทำอยู่ไหม
ทำอยู่ครับทำอยู่
ทำอยู่เรื่อยๆ
ใช่ใช่
จริงๆเพราะตอนนี้พี่น้องเขาเน้นเป็นหนักไปทางด้านอย่างที่บอกนะนั่นก็คือ โช้คมาเวล
ใช่ครับ
โช้คยี่ห้อนี้ถือว่าเฟี้ยวมากๆอย่างที่บอกแหละผมทดสอบแล้วเดี๋ยวต้องเอาไปลองรถเก่าดูบ้างเดี๋ยวจะหาว่าได้แต่รถใหม่อย่างเดียวอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ครับ ครับพี่
แล้วก็ล้อยางที่สำคัญครับนี่เลยฮะ กรอง Ductech ทอร์นาโดที่นี่มีแน่นอนฮะอย่างที่บอกครับ
มีครับมีทุกสาขาครับทั้งหกสาขานี่มีหมดนะฮะจะเข้าที่สาขาไหนก็ได้
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวนี้นะผมบอกให้เป็นของคนไทยด้วยกันนั่นแหละ
ครับพี่ใช่ใช่
Made in Thailand เหมือนพี่น้องชอบของคนไทยสนับสนุนกัน
ใช่ใช่เลยครับผม
นะครับเนี่ยอย่างโช้คแกก็เป็นของเขา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูก่อนที่คุณจะตัดสินใจว่าเฮ้ยมันจะดีจริงหรือเปล่า
นะฮะ
คุณไม่ลองคุณก็จะไม่รู้และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าไม่ดีจริงร้านชั้นนำทั่วประเทศเขาไม่เอามาใช้
ถูกต้องครับพี่ถูกครับ
ถูกไหมฮะนี่ฮะอย่างเงี้ย
ใช่
100,000 กิโลสบายๆ
สบายครับ
บางคนคิดว่าเฮ้ยมันจะกรองไหวไหม
ใช่
ตอนนี้เชียงใหม่บอกเลยว่าค่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยเยอะที่สุด
อือฮึ ครับผม
ไม่ยากครับคุณซื้อกรองดาเทคแล้วทำอย่างเงี้ย
ยังไงนะ
<laughs> แน่นอนจริง
เอาอังจมูกไว้หรือไม่เอาถ้าเอาแบบกลมจะง่ายกว่า
เออ เออเท่เท่เท่
ครอบไว้ ใช่ปะ
ก็ถามว่าร้านอยู่แถวไหนคะ
ได้เลย
NRS Shop
โอ้โหเอาสาขาไหนดีครับ
เอาสาขาไหนอ่ะแม่งมี6 สาขา
ใช่ครับ
เอาสาขานี้ก่อน
สาขานี้อยู่ที่อำเภอปลวกแดงครับอำเภอปลวกแดง
อยู่ปลวกแดง
อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ
แล้วก็เว้าคัสซีเท่าไหร่ครับ
วังซี4,500ครับดำนอกดำในให้นะครับแล้วก็ยกกระบะให้เลยนะครับงานค่อนข้างจะละเอียด
เนี่ย
นี่ไงนี่ไง
นี่อย่างเงี้ยตัวใหญ่เห็นไหมอันนี้ของรถตู้
นี่ ใช่ครับใช่ใช่ตัวนี้จะเป็นพวกวีโก้นะ
หรือเปล่าหรือว่ากองวีโก้รุ่นเก่า วีโก้เป็นแบบนี้
อ่าใช่ครับ
นี่ฮะถ้าไปเชียงใหม่ฮะอย่างนี้ฮะ
<laughs>
ทำไมผมต้องทำให้ดูแบบนี้เพราะว่าค่า
ดีมาก
PM ยัง 2.5 แต่ไอเนี่ยมันกรองได้ 0.05
ใช่ละเอียดมากจริง
โอ้โห
แล้วก็ใช้ได้ทั้งกับรถบ้านใช้งานจนถึงรถซิ่งนะฮะ
ไอตัวใหญ่ๆนี่ก็ราคาเดียวกันเหรอ
ราคาเดียวกันพี่
โอ้โหอย่างนี้ได้เปรียบนะ
ผมขายแบบเล็กใหญ่ราคาเดียวกันหมดขายง่าย
ใช่ไหม
ไม่ต้องทำอะไรเยอะด้วย
เขาท่าเนี่ยนี่ไงถึงเปรียบเทียบว่าถ้าฝุ่นยัง
ครับพี่
PM 2.5 แต่ไอเนี่ยกรองได้ 0.05 ไม่กรองได้มากกว่า
ใช่
PM 2.5 แน่นอน
แล้วก็ใช้ครั้งเดียวด้วยซื้อครั้งเดียวไม่ใช่ครั้งเดียวซื้อครั้งเดียวครับแล้วที่เหลือก็ล้างน้ำอย่างที่บอก
แสนโลอะ
ง่ายมาก
และอย่างหนึ่งแสนโลคุณออกมาเป่ากันสัก 5,000 โลหนึ่งครั้ง
ครับผม
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆว่าจะมาไอ้นี่เลย
ใช่
สมมติว่าเวลาอะไรนะขอโทษทีเวลามันบี้
อ่า
ตันมาเอามาเคลมไอ้เคลมมันเคลมได้ที่นี่เขารับประกันอยู่แล้วแต่บางทีเทอร์โบพัง หน้า A เนียนเลยมาดูหน้า B โอ้โห
แต่หน้าบีโอ้ยนะ
มันไม่ได้เว้ย
ครับผม
กอง Mighty X มีไหมครับ
เนี่ยมึงพากูมาอีกแล้วเนี่ยพาขึ้นอีกแล้วเนี่ยพาขึ้นอีกแล้วเนี่ยไม่งั้นลิ้นจี่กูใส่ไปนานละ
ครับผม
มึงไมที่เอ็กมึงยังใหม่กับรถกูเลยกับรถกูฮีโร่อ่ะที่ดูดิไม่งั้นกูใส่แล้วเทคแม่งนานละใช่ไหมป่ะ
คนเมื่อกี้เขาถามสาขาชลบุรีมีไหมครับอยู่อำเภอ
มี
มีครับ
อะไรครับ
หนองตำลึงหนองตำลึงหนองตำลึง
หนองตำลึง
เส้นหนองตำลึงใช่ใช่
เส้นหนองตำโอ้โหลอง
search Google ก็ได้ครับ NRS Shop สาขา5ชลบุรี
มีแน่นอน
มีแน่นอน
อ่ะมาถึงวันนี้ฮะผมถามหน่อยไหนๆก็มาหาพี่น้องละมีโปรอะไรพิเศษบ้างเกี่ยวกับ ในร้านพี่
โอ้โหก็
เอาขอเด็ดๆให้กับ
เด็ดๆเลยเหรอ
โซทักหน่อย
เด็ดๆเอาเรื่องอะไรดี
ล้อยางบวกกองบวกอะไรกันแล้วแต่
ใครที่ติดตาม ได้ใครที่ติดตามโซทักนะครับในวันนี้นะฮะในไลฟ์นี้นะครับแคปหน้าจอมาก็ได้ครับมาที่ร้าน
ครับ วันนี้อย่างเดียวเหรอ
เอาแบบ สดๆเลยนะก็คือให้แคปหน้าจอไว้นะครับว่า
ยังไงครับพี่
แบบนี้
ด้วยดูผมกับพี่น้องอ่ะช็อตเนี้ย
เอาเป็นว่าเดินทางเนี่ยช่วงนี้นะครับ ถ้ามาซื้อกอง เนี่ยกอง Data Tech นะครับ รับส่วนลดพิเศษนะครับสำหรับน้ำมันเครื่องเลอาใช้คู่กันดีที่สุดนะฮะรับส่วนลดพิเศษไปเลยนะครับ
ขนลุกขนพอง
ผมให้ส่วนลด500 บาทเลย
โอ้ยเป็นไงเล่า
ครับ ส่วนลด 500นะ
ใจไม่ธรรมดา
ซื้อกอง Data Tech 1,290 บวกกับ
น้ำมันเครื่องเลยอาถ่ายน้ำมันเครื่องไป
น้ำมันเครื่องเลอา รับส่วนลดไปอีก500ครับผม
500 บาท
ครับ
กูตายแล้วเอาสองอย่างมาบวกกันเสร็จเรียบร้อยหน้าร้านนั้นต้องรู้อยู่แล้ว
โอ้วิ่งดีมากลื่นปื๊ดแรงเลย
แล้วพอเขาผมแนะนำวิธีให้นะ คุณถามราคาเรียบร้อยใช่ไหมพอเสร็จเรียบร้อยได้เอาชัวร์ใช่ไหมแล้วคุณค่อยหยิบแคปหน้าจอมาให้ดู
ครับผม <laughs>
คุณอย่าเอาแคปหน้าจอมาให้ดูก่อนเดี๋ยวพวกบอกเอ้ย
ครับผม
ไม่ได้
ใช่ไม่ได้
คุณต้องคุยให้จบราคาแล้วเอาแคปหน้าจอมาให้ดูคุณจะได้รู้นะคุณได้รถจริงๆ500 บาท
ใช่ครับผม
นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงเมื่อไหร่ฮะ
สิ้นปีเลยครับ
อุ้ย
ผมให้ถึงสิ้นปีเลย
โปรรับปีใหม่
ตายแล้ว โอ้รับปีใหม่
ใช่โปรรับปีใหม่
ทุกสาขาไหม
อย่าง เดือนหน้าเป็นวันเกิดด้วยพี่ก็เลยแบบ
Happy birthday to you
เต็มที่เลย ก็จัดให้จนถึงสิ้นปีเลยครับนะ
สิ้นปี
ให้กับแบบเหมือนกับแบบ ลูกค้าหรือคนที่ติดตามอะไรเงี้ยเดินทางปลอดภัยนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองอากาศที่ดีเพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ยฝุ่นมันค่อนข้างเยอะ
ใช่ ครับ ถูกต้องบางทีไปก็มีฝุ่นนะ
ใช่ เปลี่ยนกลับไปนะฮะพร้อมกับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรับส่วนลดไปเลยนะฮะ500 บาท
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ทอร์นาโดอย่างที่บอกฮะอย่างสมมติว่าแถวบ้านคุณมีฝุ่นแดงดินแดงเยอะ
ครับผม
คุณก็ยังออกมาล้างได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้กรองธรรมดาติดรถไม่ใช่ว่าไม่ดีมันดีแต่คุณอาจจะต้องทิ้งเลยเพราะคุณล้างไม่ได้อยู่แล้วเขาก็ทำมาเพื่อที่แบบ
ใช่ใช่ <laughs> ใช่ ใช่ครับ
refill อยู่แล้ว
ใช่
นะครับใช้แล้วหมดไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาท่าดีเอาละเป่าด้วยครับกับNSR เฮ้ย NRS
NIS โอ้โห
โอ้ย คุณนี่ตลอดเลยจะไปมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวเลย
จะไปมอเตอร์ไซค์ครับผม
NRS สาขานี้ฮะก็คือสาขาระยองเขาเรียกว่ามาบอะไรนะ
ใช่ ระยองครับ ปลวกแดง
เอาอันนี้ปลวกแดงเหรอ
ที่นี่ปลวกแดง
ผมไม่เชื่อเมื่อกี้ผมถาม ทีมงานพี่ไม่ได้พูดแบบนี้
<laughs> ครับ <laughs> ว่าไงเอ่ย
มันบอกมาบอะไรวะเมื่อกี้
มาจำพร
มาเตย
ไม่ใช่มาจะพอมาเตย
มาเตยเหรออ๋อแยกมาเตยแยกมาเตย
เนี่ยเห็นนะเจ้ากับ
<laughs>
ถามว่า
NRS
ผมถามพี่
เขาถามว่าสาขาปทุมมีส่วนลดไหมคะ
มีทุกสาขา
มีครับมีครับไปได้เลย
6 สาขาเนี่ยคุณแก๊ปได้ต่อต้องให้พี่น้อง
ใช่ใช่ใช่
คุยกับทาง ผู้ดูแลสาขาด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวไอ้นั่นงงเฮ้ย
ได้ เดี๋ยวหลังจากไลน์นี้เดี๋ยวผมแจ้งเข้าไลน์กลุ่มเลยว่าเข้าสามารถเข้าได้ทุกสาขา
อยู่ไกลจะส่งไหมคะ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
อยู่ไกลจะส่ง
อยู่ไกลอ่ะ
จะส่ง
ส่งไหม
มึงนี่สีถนนชัยจริงๆมึงเอาราคาน้ำมันกับราคากองมาบวกกันแล้วจับส่งไหมลด500
ส่งอีกแล้ว อ่า
บาท เฮ้ย
บางคนเขาอยู่ไกลต่างจังหวัดอะไรเงี้ยพี่
คิดได้ไงวะต้องถามพี่น้องอะว่าไง
เอาเป็นว่าขอค่าส่งนิดนึง ขอค่า
โอ้ยนี่มันสีถนนชัยจริงๆเลย ธรรมดาที่ไหนล่ะนะครับ
ถ้าถามว่าวาล์วคัสซีเปลี่ยนลูกยางรองกระบะดีแม็ก2010ใช้งบเท่าไหร่ครับ
ครับ
เปลี่ยนทำไมวะลูกยางทำไมพี่
อืม มันซุดไงมันระยะเวลาหนึ่งมันซุดแล้วมันสั่น
อ๋อ ผมชอบมากเลยตอนที่เขาตั้งกระบะ
ก็ได้ครับ ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนิดนึง เราเอาบอกราคาเข้าไปก่อนเดี๋ยวเขารอ
เพราะคัสซี4,500ครับยกกระบะออกนะครับแล้วก็เวลายกเข้าเนี่ยผมจะแต่งให้ล้อไม่ล้นให้มันเท่ากันเลย
เนี่ยคือจุดนี้ผมเล่าให้ฟังคืออย่างนี้บางท่านผมไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้ รถใส่ล้อไปใช่ไหมแล้วมันไปถ่ายรูปจากข้างหลัง
ใช่ครับ
คืออย่างนี้รถเดิมๆจากโรงงานมาล้อมันจะไม่ล้นแต่ไปใส่หน้า10ครึ่งเอ้ยหน้า9ครึ่งหลัง10ครึ่งนะครับหรือไม่ก็หลัง11
ครับผม
มันจะมีล้อมันจะล้นพอไปถ่ายรูปมาเอ้าไอ้เชี่ยทำไม
ล้อไม่เท่ากัน
เฮ้ยที่ร้านทำอะไรมาวะล้อซ้ายทำไมมันยื่นกับล้อขวา
ใช่ครับ
คืออย่างนี้บอกไว้ก่อนไม่ใช่นะ แต่พี่น้องมีวิธีแก้
ครับผม
ให้ล้อคุณดูเท่า
เท่ากันใช่ครับเพราะว่า
เรื่องจริง
เดิมๆเนี่ยรถที่มาเนี่ยล้นทุกคันจะมองคือมองด้านขวาเนี่ยจะล้นประมาณ1เซนสังเกตดูครับรถที่ใครที่ใส่ล้อล้นหรือล้อที่มันล้นออกมาจาก
ครับจาก body อ่ะ
body นะครับข้างขวามันจะล้นออกมาประมาณ1เซน
มันจะเป็นอย่างนี้ทุกคันแต่บางคนไม่ได้สังเกต
ใช่ครับ
ไปสังเกตเอาตอนที่ถ่ายรูปข้างหลังรถตัวเองเฮ้ยไอ้เหี้ยล้อมันพังแม่งไม่เหมือนกันวะไปโทษร้านล้ออีก
ใช่บอกร้านล้อเปลี่ยนล้อเท่ากันไหมเท่ากันหรือเปล่า
นั่น ไปกันใหญ่
ใช่ครับ
ว่าไง
เขาถามว่าน้ำมันเครื่องพี่เอกสั่งได้ที่ไหนบ้างครับ
อุ้ยทั่วประเทศ
ทั่วประเทศแล้ว
ตอนนี้จะสั่งตอนนี้ก็ยังได้นะ
ระยองระยอง
อุ้ยระยองมีทั้งไอ้ต๋องมายังพรมีทั้งพี่น้องก็มี
ใช่มานี่ได้เลย
โอ้ยพี่น้องหลายสาขาเลยระยองอ่ะพี่น้องนี่เยอะแล้วก็อุ้ยหลายคนไอ้โบยเบิร์ดไอ้โอ้ยเยอะแยะ ดู
เขาถามว่าขอสาขาชลบุรีอีกทีครับอยู่ตรงไหนครับ
เชิญครับ
อยู่หนองตำลึงนะครับเส้นหนองตำลึงลงมาจากเส้นมอเตอร์เวย์นะครับมุ่งหน้าไปทางหนองตำลึงเนี่ยประมาณสัก3 กิโลแค่นั้นเอง
ครับ
อยู่ซ้ายมือเลย
3 กิโล
ไม่งั้นก็ search Google นะครับ NRS Shop สาขาที่5ชลบุรีไปแล้ว
สาขาที่5ขึ้นแล้ว แล้วบอกนะที่เขาบอกว่าฝากติดตามมาเวลมึงอย่าขึ้นไปดู Netflix นะ ไม่ใช่นะเว้ยมาเวลนี่คือโชว์เอานะ ไม่ใช่บอกติดตามมาเวลมึงไปนู่นเลย Netflix เลยบอกพี่ดูภาคไหนครับ พี่น้องออกภาคไหนครับ เล่นเป็นตัวอะไรครับพี่ พี่หมายไม่ใช่นะ
ครับผม
ไปดูไปเจอกระโลงกระลอกไม่ใช่ไม่ผิดนะครับผมอย่าลืมนะโปรโมชั่นอย่างที่บอกครับ
ครับตัดให้เลยจริงๆ
วันนี้จะถึง
สิ้นปีเลยครับ
สิ้นปี
ใช่
นะครับเอาขอ trick อะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างรถหน่อยพี่ เราดูแลรักษายังไง แล้วก็เราจะรู้ได้ยังไงว่าช่วงล่างเรามีปัญหาครับพี่
หนึ่งเลยนะครับ จะรู้สึกว่าถ้ายังไม่ทำอะไรจากรถเดิมๆเนี่ยคือสูตรช่วงล่างเนี่ยผมต้องบอกว่ามันแล้วแต่ว่าแต่ละที่แต่ละสูตรแต่ละสำนักนะครับ บางทีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเซ็ตแหนบแบบไหนกล่องมากกล่องน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรพยายามดูแหนบของตัวเองว่าให้มันอย่างน้อยก็แค่ตรงครับอย่าให้มันคว่ำลง
เอาเหมือนด่ารถกูเลย
อย่าให้มันคว่ำ
อีกหนึ่งคำถามเดี๋ยวจัดให้หน่อยเพื่อนๆทางบ้านถามมาเหลือเกินว่าพี่ครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าลูกหมากเราหลวมขณะที่เราไม่รู้เรื่องรถเลย เราสังเกตยังไงจากอาการนี้ฮะ
เบื้องต้นนะครับขับแล้วหน้ามันจะไวเป็น มานะ
ไวนี่คือ
มันจะรู้สึกแบบว่าเลี้ยวแล้วมันแบบสักหน่อยอะไรเงี้ยฮะ
แวบเหรอ อันนั้นคือเราเลี้ยวไหมหรือว่าอยู่เฉยๆมันก็แวบ
เวลาเราขับรถเคลื่อนตัว
อ๋อ
แต่ว่า ทางที่ดีก็คือ เช็คด้วยการเขย่าล้ออะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ
แล้วหลวมมันจะเป็นยังไงบางทีเขาไม่ได้ช่าง
ไม่ใช่ช่างเหรอฮะ อย่างที่บอกอาการแรกก็คือนั่นแหละครับจะรู้สึกว่า
หน้ามันไว
รถมันหน้าไวแล้วก็จะมีเสียงก็จะมีตึ๊ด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 
เวลาคุณเลี้ยวสุด
ฮะ
ยูเทิร์นเนี่ยไอ้เสียงที่ดัง อันนี้ก็เกี่ยวด้วยบอกก่อนนะฮะมันมีหลายอย่างอาการลูกปืนแตกอะไรมันสารพัด
ใช่ครับ
แต่อันนี้คือวิธีการเช็คเบื้องต้นให้พอทราบว่ามันเป็นยังไง
ครับ
นะครับผม
แล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนนี้ก็ใกล้เข้าปีใหม่กันแล้วนะฮะ
ครับผม
ก็อย่างที่บอกที่นี่ NS นะครับทุกๆสาขานะครับเราเช็ครถให้กับ ลูกค้าฟรีนะไม่ใช่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นลูกค้าเก่าเราเป็นลูกค้าใหม่ที่กำลังจะเดินทางไปต่างจังหวัดเดินทางกลับบ้านนะครับ
ครับ เช็คฟรี
เช็คฟรีนะครับ
ช่วงล่างให้ดูให้เรียบร้อย
ดูแลให้นะครับหมายถึงว่าเช็คฟรีนะแต่ว่าถ้าอะไรเสีย อะไรก็ว่ากันไป
เสียตังค์นะเสียตังค์นะ
แต่ว่าเช็คให้ครับ
ครับ
เขาถามว่าล้อ SSR 8.5 เท่าไหร่ครับแม็กเปล่า
รออะไรมึงวะ รออะไรมึงวะอ๋อ SSR 8.5
8.5 ถ้าเป็น อยู่ที่สำนักครับสำนักไหนอะ
เงาของย่ออะไรอ่ะมีหลายย่อ
ก็กำสัก 15,500 อะไรอย่างเงี้ย
เอางี้เอาเป็นถูกสุดกับแพงสุดดีกว่าถูกสุดเท่าไหร่ถ้าเกิด
หมื่น 16,000
SSR
15,500
15,500ถ้าแพงเลย
ถ้าแพงเลยก็ไม่เกิน 17,000
ก็ไม่โอ้
ก็อยู่แค่นี้
15,000แล้วกัน
ขอราคาน้ำมันเครื่องบวกกองอีกทีครับเท่าไหร่ครับ
นั่นไง
อุ้ยเป็นไงหรอ
ก็
คิดมายังเนี่ยคิดมายังคิดมายังนี่
<laughs> รวมไม่ทันแต่เอาเป็นว่าถ้าเปลี่ยนกรองแล้วเทคนะฮะไม่ว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ
รวมไม่ทันนี่ กับ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเลอานะฮะ
ลดไป 500 บาท
ได้รับส่วนลด500 บาทครับ
คุณโทรถามเสมียนเลยฮัลโหลพี่น้ำมันเครื่องเลยอาเท่าไหร่ฮัลโหล
ได้ทุกสาขานะ
ดาวเทคเท่าไหร่แล้วคุณกดเครื่องเลขเสร็จปั๊บอ่ะพี่ผมมีแคปหน้าจอ ลดไป500จบไหม
เอาง่ายๆก็ รูปคู่กับพี่เอกเนี่ยครับเอา มายืนยัน
อ่ะ ฮะ
รูปคู่นะเว้ย
แคปเนี่ยแคปเลยอ่ะให้แคป
แค่ตอนไหนดี
ไม่ใช่เห็นพี่น้อง ถ่ายรูปกำลังให้อาหารหมาแล้วมึงเอามานะไม่ใช่นะไอ้กูนะมึงบอกเลย
เอาขอคู่กับพี่เอกแล้วกันนะครับ
เนี่ยหน้าจอเนี่ยมึงก็แคปไปเด็ก
ครับผม
ไล่ๆหน่อยกูตั้ง500ใช่ป่ะถ้าฉลาดหน่อยนั่งกันอยู่หลายๆคนเนี่ยคนนั้นโทร
ใช่ครับ รวมกันนะ
รวมที
พี่ชี้ล่องเลยนะ
อ่ะโอเคไหม นะตอนนี้ก็เป่าด้วยครับกับร้าน NRS ครับทุกสาขา
ครับผมชื่อขอบคุณมาก
นะครับทั้งหมด9สาขาเอ้ย6สาขา
อนาคต
เลิกดี
เลิกดี
นะครับฝากด้วยแล้วเดี๋ยวคอยติดตามคลิปลิ้นจี่นะครับกับช่วงล่างของNRS
ใช่ครับ
ดูที่ว่าจะไปกันรอดไหม
ลองดูครับลองดู
นะครับผม
ก่อนจะเปลี่ยน
เอาละ วันอะไรนะ
วันเสาร์
วันเสาร์นี้ที่ผมมีงาน ที่ระยอง
ครับผมครับผม
มีงานอยู่แล้วสนามอะไรนะ
บ้านฉาง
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 ถ้าว่างไปเรียนไปเที่ยวกันครับวันเสาร์นี้ครับเป็นรายการดีเซนติเพื่อเอาไปเปิดจะไปแจกรถหรือว่าจะไปโปรโมทอะไรยินดีฮะ
ครับพี่ อ่า เจอเลย
เจอกันนะที่บ้านฉางวันเสาร์วันนี้ลากันไปก่อนขอบคุณมากครับพี่ฮะ
ครับสวัสดีครับพี่
ครับ เดี๋ยวเราลิ้นจี่กันรอเลยรอเลย รอเลย